สวัสดีครับพ่อน้องออยครับ มื้อแลงครับมื้อแลงเตรียมตัวปัดดอกครับ ครับ มื้อแลงเตรียมตัวปัดดอกหมอนทองครับ เริ่มบานครับ ตัวนี้จับบ่ดก ตัวนี้บ่เป็นครับ <laughs> เป็นอยู่แต่สองศอก เตรียมตัวปัดดอกครับมื้อแลง ครับ ตัวนี้สิเริ่มตอนนี้สี่โมงกว่าครับสี่โมงกว่ามันก็เริ่ม สิบานละ มีตัวตุ่มๆมีตัวสีบานๆแน่น้อยนึงตัวตุ่มๆครับสี่โมงกว่าครับ ครับตัวนี้ก็บานหลายแน่แหละครับ เดี๋ยวสิพามื้อแลงนี่พาพี่น้องเฮา มาชม การปัดดอกทุเรียนครับ แต่ว่าก็เฮ็ดตามภาษาล่ะครับ ตามภาษาพ่อน้องอ้อยนี่ล่ะ ครับ ดอกทุเรียนตัวนี้เป็นหางแง่แล้วแต่เมื่อคืนนี่ บานแต่เมื่อคืน นี่ครับตัวนี้ หางแง่เพิ่นเล็งน้ำหลายตอนนี้ แรงปัดดอกกันครับ ครับดอกทุเรียน หมอนทองครับเมื่อคืนนี้ก็ปัดแต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ บ่หลาย ปัดเล็กๆน้อยๆ ครับมื้อนี้รู้สึกว่าสิหลายกว่า นี่ครับมันก็เริ่มหลายไปแน่ ครับ ดอกทุเรียนสวยๆครับ ครับกำลังสี่โมงกว่าสี่เข้าห้าโมงครับ กำลัง ท่านได้พือปานใด ครับเริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วตัวตูมก็ยังตูมอยู่ ต้นต้นบานต้นบอนแล้วครับ นี่ครับ สี่โมงกว่าสิเข้าห้าโมงเป็นซ้ำนี่ครับ น้ำพอดีบ่พอดีกะ กะบ่ฮู้คือกันครับกะเฮ็ดตาม อัน เกษตรวินเพิ่นบอกครับ ครับเพิ่นอ้อย ออน งานเกษตรวิน เพิ่นแนะนำมาว่าให้รดน้ำเท่านั้นเท่านี้ก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะครับ ครับโอ้ยดอกทุเรียนสวยๆหอมๆครับ มื้อแลงครับจังถ่ายอีกมาให้ชมครับสวัสดีครับ